You always not so good movie.
มา มาทุกคน มา มากินอาหารกลางวันกัน หลังจากที่เราทำงานกันแล้ว เราก็มากินอาหารกลางวันกันเด้อ วันนี้บรรยากาศดีเรามากินข้างนอก มาม่าเผ็ดอีกแล้วค่ะ This phone I can see they have sound food. มาม่าเผ็ดเกาหลีกันอีกแล้ว ปากเจอปากจืดกันอีกแล้วเด้อ ของ ของคุณสาเป็นมาม่าธรรมดานะคะ อืม เพื่อนโต๊ะ มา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  สงสัยจะได้ลุกอีกรอบเพราะว่าลืมกระดาษ ลืมกระดาษ เช็ดปาก มาจ้าทุกคน มาม่าเผ็ดเกาหลีกันอีกแล้ว เผ็ดระเบิดระเบ้อระเบือง ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่ผักนะคะ อุ้ย
Mm. I think too strong.
Too strong, yeah, this one. อันนี้เผ็ดมากนะคะ อันนี้เผ็ดมาก เดี๋ยวเดินล่องคอก่อน ทาสีค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีก็เลย เอ่อ ออกมานอกบ้านทำนู่นนี่นั่นนะคะ ก็พอดีอู่เก็บของนะคะ อู่รถ อู่เก็บของ ก็เก่าทรุดโทรมนะคะ ก็ทาสีเคลือบสี แปลงโฉมใหม่นิดๆหน่อยๆนะคะ มา
<laughs>
You can try, but I warning you don't so much. <laughs>
Yeah, they're strong.
Yeah.
Oh my God.
Then if you eat all this, it very burn.
Mm. I think I cannot do.
ช่วงนี้นะคะ ช่วง season ที่ทุกคนรอคอยนะคะ หน้าสปริง หน้าซัมเมอร์นะคะ อากาศอบอุ่นนะ เป็น เป็นเวลาที่ทุกคนรอคอยนะ ท้องฟ้าบรรยากาศดีๆ อากาศอุ่นๆนะ ได้ออกมานั่งนอกบ้านได้นะคะ ได้ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นได้นะคะ เผ็ดจริงนะ มาม่ายี่ห้อนี้
You can eat strong like that?
Yeah.
Not too much for you?
It's strong, but yeah. อันนี้มาม่าเด็กน้อย <laughs> No chili. No chili. That is a noodle for for children. <laughs>
Yeah. Mm.
ใส่เบคอน ใส่กุ้ง เอ่อ ใส่ไข่ มาม่าคุณสา Pepper, please.
Have you pepper? Uh, not for me?
You want?
มาชัก ลมวอยๆนะคะ ลมวอยๆ เย็นสบายนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ อากาศดีดี เสียงนกนะทุกคนถ้า ถ้าได้ยินเสียงนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินหรือเปล่า แต่ว่าเสียงนก ร้อง ไม่แบบว่าไม่ได้ร้องแบบหนวกหูนะคะ ร้องแบบธรรมชาติ ธรรมชาตินะคะ รู้สึกฟินมาก Be good.
Mm?
เผ็ดแล้วทุกคนเผ็ด มันเผ็ดจริงๆนะมาม่ายี่ห้อเนี้ย แม่จ๋าก็ยังคิดแอบคิดอยู่ว่า ถ้ามันเผ็ดขนาดนี้นะ เอามาขายที่เดนมาร์ก แล้วเขาเขาขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของเขาเลยนะเนี่ย มันมีที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของเขาก็มีนะคะยี่ห้อเนี้ย คนเดนมาร์กจะกินได้ไง มันเผ็ดมากนะ อืม โอ้ เผ็ดมาก เผ็ดแบบไม่มีอะไรขวางกั้น ฟู ฟู
Mm, yeah.
โอเคค่ะ ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้นะคะ แม่จ๋ากับคุณสาขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากมายสำหรับทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบาย